ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Happy Wheel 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 กันนะครับ นะก็ไป Browse Level เอาด่านพ่อลูกนะไม่ได้
วันนี้พี่ตีเปิดร้านแล้ววะ
นะครับ ลูกฉัน เฮ้ย เอา กำ ลูก ต้องไปช่วยลูก โอ้เป็นไรเนี่ย Damn it! เฮ้ยเอามาออก อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่ง โอ้โดนแทงตูด ไปอย่างรวดเร็ว นอน เงียบ ไปด่านอื่น แป๊บหนึ่งนะ ต่อ โอเคเอาพอลูก แมทริกใช่อะ ต้องเอาตัวรอด แมทริก พ่อเคยดูหนังเรื่องแมทริกไหม
เคย
มันเป็นยังไง
มันเป็นเรื่องแมทริก
อ่ะก็มาต่อเนี่ยเห็นมันมีมันเป็นเนี่ย
แมทริกมันเป็นเรื่องแมทริก
เห็นมันเป็นลอยๆเนี่ยมันเป็นเรื่องแมทริก ต้องการจากสังคม เป็นไร โอ้วอด เฮ้ยแกนำซะเฟย บีเบอร์ไป จะได้เบาหน่อยเป็นไรอ่ะปั่นจักรยานยังไงปั่นจักรยานอะไรของคุณอ่ะ ว้าว กรีดกับได้แล้ว ปั่นเลย โอ้อะไรของมันเนี่ย เฮ้ย มันทำไมโอ้ยอะไรอ่ะ วิ่งก็ จมล่มโจโอ้ยไม่เอาไป แต่ว่าคนทำไมเมาส์แปลกไปเปลี่ยน มันเป็นอย่างนี้ช่างมัน What ตอนนี้หรือ กด spacebar หยิบนะ ย่อเนี่ยเท่ โอ้ยอย่าแทงหัวตัวเอง โอ้ยยกไปเป็นกองเลย เดือด หมดแรง ตูติด ยืน อีกรอบหนึ่ง เยื่อ ทั้งคู่ ไอ้แก ล้มสิ ไอ้แกไม่ล้มอ่ะไอ้แกนั่งขี้ทำไม นั่งขี้เอื้อหมดแรง ยือปินไหลแล้ว ปึ๊บ จับถึงแล้ว จับได้แล้ว จับได้แล้ว โนติดพุง มันอ้วนอ่ะขออีกรอบหนึ่งหนกคือ ยู นี่โดนแก่ ไอหญิง เอื้อ เอามาแทงตัวเองเฉยเลยพร้อมกับหัวผู้หญิง จู อุ้ยสามรวดครับ เอ้ยอย่าแทงตัวเอง ยืเหลือเด็กข้างหลังคนเดียว บีเบอร์ นายทำอย่างนี้ได้ไงบีเบอร์ ไอ้ต้องได้รับกรรมอย่างนั้นนะบีเบอร์ โอ้ยเหนื่อย บีเบอร์ ยากจริงการที่จะจัดการบีเบอร์ เอื้อขาหัก บีเบอร์แกนี่มันเร็วจริงๆ เอื้อแขน ดอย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 โอ้ล็อกล็อกเออล็อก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  ถุยพอ <coughs> ยาก ไม่แฟร์ ลูก พ่อ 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 ลูก พ่อลูก อะไร ว้าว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 ลูก พ่อไม่มีวัน เออ เฮชอ ลูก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 กดดีนะ ก็ดีดี เอือ เป็นหมูย่าง ไปต่อนะครับ สองพ่อลูกอยู่ BMX ทำตามหรือเนี่ยทำตาม BMX โอ้ยแต่ก็ยากกว่า BMX หลายเท่า ลูกพ่อกลับมาช่วยแล้ว ลูกลูกลูก ขึ้นมาเร็ว ลูกเป็นไรไหม ช่างมัน ว้าว ว้าวว้าวว้าวโอ้ยเจ๋งครับขาขาดแล้วยังเป็นได้ แทงทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ย ดอง ล็อก ดูแขนชักกระตุกดึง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  เอื้อ เจ็บนะเฟ้ย
วันที่ 16รดน้ำดำหัว
เอ้ยอย่าถอย
ของที่บ้านเขากลับ
Oh God! โอ้ God ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ ยังไม่ตาย ฉันคงยังหายใจ
Save me!
เฟเวกเฟเวก ลูกรักพ่อ คุณต้องการอะไรจากสังคม
ไอ้พักตรงไหนเนี่ย
ง่ายคิดดันเดิมปะ BMX เหมือนเดิม นี่ บัตทอนลัน มันอยู่ไม่ได้มันอยู่
Oh God!
พ่อหนูอยากไปดิสนีย์แลนด์อะ
Huh?
ดิสนีย์แลนด์ลูก เอือลูก ไปเร็วลูก
เอาไงดีอ่ะ
Oh, God!
ไปได้มั้ง เตรียมไปก่อนก็ได้
ไปพักเลย
Oh, God!
โอ้ย เอ้ยยังไม่ตายฉันยัง
ฟิวน้ำอะไรปะลูก
น้ำอะไรเอาโอชิ ลองไปเล่นลงผีบ้าง
ฟิวหยิบตังค์ให้พี่นนท์ไปดิ
ตั้งไหนอะ
น่าจะเป่า
รอสักครู่ครับ
เผื่อตะคืนถ้าไม่ตูนก็กลับมา
เอาคืนนึงเลย
อยู่กับยายดีนะ
โอ้ดันนี้เล่นนะ
ข้าวมีไข่มีอะไรนะทำกินได้ปะ โอ้ยสวีทสักวัน
เอา100ใช่ปะ
ก็เลยไม่รู้ว่า
100หรือ20
อะไร
เท่าไหร่
แหมแล้วไม่เดินเนาะ
รถแล้วฟิว
ครับมากันต่อ
ชามะนาวชามะนาวกดฝาสีอะไรเหลืองสีเหลือง
นั่นไง
ฟิวถ้าไปช่วยเปลี่ยนเสื้อด้วยจ้ะ
What the fuck ผู้บิน ยังคงหายใจ ใจ What the and what the fuck คูดไอ้ no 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 กลับกลับโอ้ไม่ให้กลับอีกไม่หล่นนะไม่หล่น ฉันไม่หล่นแน่นอน หล่นไปก็ได้ อู้หล่น อู้การเวลา อู้ทาซานทาซานทาเขียว ล้อติดไปไม่ได้ล้อติด กลับ ลง ล้อติดล้อติด ล้อติด ทาซาน ทาซานล้อติด ไปได้สักที เรือมาถึงขาหัก มันเอาไว้กันนี่มันเอาไว้กันนี่ นี่จะไปยังไงเนี่ย ต้องไปได้สิ โอ้โหปั่นยังไงเนี่ยปั่นโดยท่านอน อู้เจ๋งมาก ไปจะไป Thank God you มันจะอะไรไปนะ ผมจำได้ว่ามันจะมีไดโนเสาร์แล้วว่ามัน โอ้ นะบักเสียง จะมีหมีโกยซืด ไปแล้ว นั่น กำและ กำและ กลับและ กลับและงั้นกลับกลับกลับ กลับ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 เข้าเข้าเข้า โอ้ยทำไมตัวไม่เริ่มเป็นอย่างอื่นแล้วก็ที่ยังไงไปละ วุ่น เออ อะไรกัน แฟต no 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 ไม่เวอ ช่วยฉันด้วย ลอยละลี่ ฉันไม่มีขาฉันเดินไม่ได้
ไม่ขวดเท่าไหร่พี่สาว
no no
ฮะ อันนั้น10 กว่าบาท
no no
โอนมา10 บาท
no no
อะไร
no
เดี๋ยวทอนให้นะ
no ไม่ไม่
นะ
ฉันจะจมน้ำไม่ได้
ครับ
ดีนะฉันไม่จมน้ำ
ย้ายหลับเหรอ ไม่รับ
เหรอทำอะไร
ไม่รู้ไอ้นอนอยู่ข้างกัน
เหรอ
รวมเป็นทีมละ
นะ
ซื้อส้ม
มาอ่ะก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย